ใครไม่อยากฟังเรื่องของมึง แค่นั้นเลย ใครไม่อยากฟังเรื่องของมึง คนไม่รู้ตัวเองไม่ฟังใครมีเหตุผลของตัวเองเสมอ จะต้องทำยังไงเขายอมรับฟังเราบ้างคะมึงไม่ต้องให้ใครมารับฟังมึง อย่างกูอย่างเงี้ยกูก็ไม่ทำให้ใครมารับฟังกูใครอยากฟังฟังใครไม่อยากฟังเรื่องของมึง กูพยายามเปิดเผยทุกอย่างตามความเป็นจริงคนใส่ร้ายป้ายสีกูขนาดไหนก็ตามแต่กูใจพูดตามความเป็นจริง ถ้าเขาไม่ยอมรับความจริงนั้นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา กูปล่อย ใครจะใส่ร้ายป้ายสีกูจะเกลียดกูจะชังกูจะด่ากูเชิญจ้ะมึงทำอันตรายแต่กูไม่ได้เต็มที่ก็ได้แค่เห่าหอนแต่มึงทำอันตรายต่อกูไม่ได้ แค่นั้นเลย เต็มที่ก็ได้แค่เห่าหอน กูปล่อย แค่นั้นเลย เรื่องของเขาให้เขาเป็นใหญ่ของตัวเขาเองแต่มึงรู้อยู่แก่ใจ แค่นั้นเลย ให้มันเป็นใหญ่ใหญ่ในตัวของมันเอง เก่งก็เก่งอยู่คนเดียว ให้มันเป็นไปตามความพอใจของมันเองมึงรู้จักคนบ้าไหม คนบ้าเนี่ย มันคิดว่าตัวเองเนี่ยคุยกับทุกคนเต็มไปหมดเลยมันเดินไปคุยกับเสาไฟฟ้ามันก็คุยได้มันเดินไปคุยกับต้นไม้มันก็คุยได้มันคุยได้หมดเลยแล้วมันก็โอ้อวดตัวเองว่ามันเนี่ยเก่งอย่างนั้นมันเนี่ยเก่งอย่างนี้ละลานตบต้นไม้ตบเสาไฟแต่มันลืมไปว่ามันเป็นคนบ้า เพราะฉะนั้นมันอยากจะบ้ามันคิดว่าความเห็นของมันถูกต้องที่สุดปล่อยเลยจ้าเชิญให้มันมีความเห็นผิดแบบนั้นต่อไป เกลียดกูเกลียดไปถ้าเกลียดกูมากก็ตายซะเพราะมึงไม่มีวันหนีกูกูพ้นหรอกเพราะมึงเปิดไปทางไหนมึงก็เจอกูวิธีการเดียวที่มึงจะไม่เจอกูคือบล็อกกูอ๋อขอโทษทีบล็อกกูก็เจอกูอยู่ดีเพราะลูกศิษย์กูเอาคลิปกูไปตัดคลิปเต็มไปหมด หนีกูยากหน่อยนะ เกลียดกูก็ตายทางเดียวที่มึงจะรอดพ้นจากความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายกูได้ตายซะ ต่อให้มึงตายเดี๋ยวกูจะเผากงเต็กโทรศัพท์ iPhone iPhone ยี่สิบหกส่งไปให้มึงด้วย แล้วกูจะ login TikTok เนี่ยให้มึงไปด้วยกูจะโหลดแอปให้มึงเลยแล้วเผากงเต็กส่งไปให้มึง มึงตายไปมึงก็เจอ iPhone กูที่กูเผาให้มึง ยังไงมึงก็ต้องเจอแพลตฟอร์ม TikTok กูจะเผาตุ๊กตาเจ้าของเนี่ยไปบริหารจัดการ TikTok ในโลกหลังความตายให้มึงด้วย กูจะให้กูเนี่ยตามไปหลอกไปหลอนมึงยันในนรก กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงมึงตายไปกูก็จะส่งกงเต็กเนี่ยตามไปด้วยกูจะเผาแล้วกูจะจัดงานใหญ่โตเลยกูจะทำพิธีกงเต็กเผากระดาษให้ทุกกระดาษของมึง กูจะเผากระดาษคอมพิวเตอร์กูจะเผากระดาษโน้ตบุ๊กกูจะเผากระดาษแท็บเล็ตกูจะเผากระดาษจอขยายเครื่องการด่า กูจะเผาไม่หมดกูจะเผาแอดมินไปด้วยเอา เดี๋ยวกูทำตุ๊กตาแอดมินขึ้นมากูจะไปนั่งให้มันเนี่ยไปนั่ง control มึงเลย มึงต้องนั่งดูกูเปิดไปทางไหนต้องเจอ TikTok กูในยมโลกมึงเปิด TikTok ต้องเจอกูในยมโลก กูจะตามไปหลอกไปหลอนมึงในมยมโลกเอาสิ เกลียดกูใช่ไหมตายตายกูก็จะเผากระดาษกงเต็กไปให้มึง ไม่รอดมึงไม่มีทางหนีพ้นยาก เออกูเผากระโถนไปด้วย เดี๋ยวกูทำ mock up กระโถนในใบหนึ่งกูเผาไปให้มึงวางข้างๆมึงเลยมึงเกลียดกระโถนกูมากอะ เอาไปวางหน้าโลงศพมึงเลย มึงตายวันไหนบอกกูด้วยนะ กูจะบริจาคกระโถนวางหน้าโลงศพแล้วมึงใส่ทรายใส่ขี้เถ้าเดี๋ยวกูจุดธูปให้ปากกระโถนกูไม่ต้องใช้กระถางธูปนี่ใช้กระโถนกู วางหน้าโลงศพมึงตายซะ